โอ้ยสบายไลยแท้เนี่ยนั่นแม่ว่าสิหาได้อยู่เฉพาะพนวดอ้อน้องน้องเงี้ยงบ่น้องเงี้ยหาดใหญสบายต้อนข้นนูนอีกกูนี่ก็ยังย่านอยู่ดิย่านอยู่ดินนแรกเขาตอกใส่ทำไมกินอยู่รถไฟเลยกินอยู่เส้นหมดใหญ่น้อกับแขนคนห่อนเลยกะที่เนาะใบนะพัด ผายางมันโฟก์ไวไปนอนห่อนห่อนห่อนนอพี่น้องตอนนี้ทางบลาเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนอพี่น้องเนาะแต่ว่าทางไอ้เจ้าเพิ่นยังทลายมาฮอดเพราะว่ารถไทยนอพี่น้องก็มันก็อยากเปื้อนอยากเปื้อนอ่ามันก็มาซาเน่รถไทยเนาะใส่กี่หนึ่งตอกตกแตกมาไปนอนรถจักร สวัสดีครับพี่น้องเนาะอ้าวกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอทุกๆท่านเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงหลายคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเอาหลังจากอ่าลงมาแต่หาทางน้องเพิ่นเนาะบดนี้ทลามาจถึงบก็สิเข้าไป สอบถามเรื่องรายละเอียดนะพี่น้องว่ามีอยังแน่สมทบเข้ามาในเฮือดสาติบัตรซองเพิ่นนะพี่น้องเนาะอาเหตุใดแล้วก็มีอยังอีกน้องเนาะอ่าแล้วก็เรื่องทางน้องๆเพิ่นนี่แหละนะพี่น้องเนาะอ่ไปเข้าไปหาทางบ่ร์ล้าเป็นเกย์กลังมาเนาะคือทางบาร์หล้ากลับมากระบาดสัญญาเพิ่นไปนอนตอนนี้กำลังรอถ่ายทาองไอ้แก้วเพิ่นเนาะสบายดีบาร์หล้าสบายดีมากระบาอดบ่ โอ,โอ้ข้อนี้ระเบิดเไปหนึ่เออไปได้คนทางมามอโอ้ลำบากือเก่าเออเออเม่นลำบากคือเก่ามาหน่อยเม่นเม็นหมนเขานัน่งหยได้กันหนะอยอลงนั่งหนึ่ก็ได้บ่่ะนั่งนีเนาะอ่อเดี๋ยวจะไ้่นอยกระซีเขาไปนั่งไปแล้วนะามเล็กๆกันหน่อยเพิ่นกระซี่า,าลือกันแนเกันหน่อยเนาะ นี่เสร็จยังแน่มืลยนี้มื่อนี้กะทางบ่อหล้ากะจะได้น้ำปัจจัยมาคือเก่าเนาะมาด้วยมาเกี่ยวกับทางทางเขาเอามาไหว้เขาซานนะยามันะว่าทางผู้ใหญ่เพิันในน้ำห้บ่อหล้านได้ไอ้ซื่อทางเขาซานมาไหว้เนาะเพื่อจะยันเขาซานมันแบบว่ามันมีมอดมีอยันกินเนาะไม่ไม่ไม่แล้วเป็นห่วงใน เรื่องนี้นะน้อยเนาะและ้วก็ที่งสำคัญเมื่อนี้กทสิได้มาเห็ดบันไดเพิ่นน้ำแน่เนาะก็เป็นอันจุดประสงค์ของทางอันแมบนผนแก้วเพิ่นเนาะพี่น้องเมือยที่อันเอาไม้แห้งมอละแต่มาเป็นสะพานบุญให้แล้วก็ให้มาเบิ่งนมาแยงเด็กๆน้อยเนาะก็สิ่งสำคัญก็นี่แหละเขาก็อยากให้เพิ่นอยู่อันแบบว่าบันดกบันไดกัขึ้นลงมันสะดวกสบายเนาะตอนนี้มันก็ฮักอยู่ขันหนึ่ง ແນວກະເປັນບັນໃດເກົ່າເນາະກມື້ໜົາກໍາເຮັດທບວຖວວວ້າພິມຮັມື້ນຮາດ້ອວປູຄໄວແລຮົາອົມເຮັດກ້ກືມຊືມາແລ້ຮົາເຮົາດ สัวข้าวมาหน่อยอนี่นคือว่าเพื่อนเพินนเ่นนี่ก็เป็นเพื่อนเก่าแม่แหละแต่ว่าตั้งแต่พ่อแม่ทุกคนยั่งนะ,ะแต่ที่นี่อันเพื่อนนี่มันแรกๆก็คือว่าสีซื้อแป้นยังมาใส่นะแต่พอเขาสำรวจบึงเนาะโครงสร้างของมันมันเก่าร้ายเนาะมันเป็นปวกเป็นยังนะกัดแลวกัทั้งอันมอละก็นี่แหละกะ สิได้เห็ดเฮือนให้เพิ่นใหม่แหละเนาะกับมีงบเข้ามาอยู่กับบวัวท่านไร่เนาะมีงบเบื้องต้นกับมีทางอ้ายเพิ่นจาก U S A กับกระภาคมาสมทบทุนเป็นอ่าคนแรกเนาะที่สวยทางน้องตุ้ยเพิ่นแล้วกัต่อมากัมีอันทางอันอ่าอ่าพี่อันจากคนไทยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่อนอันกระภาคมาอยู่พันหนึ่งร้อยเนาะกรให้มาสมทบเกี่ยวกับการซื้อไม้ <ừ> และกามีผู้ใหญ่อีกท่านหนึง่ง <c oughs> เป็นการส้มทบมากเกี่ยวกับซื้ออาหารอยังนี่แหละทางวราก็ส <ừ> ีได้ดําเนินการมาอื่นเนาะซื้ออาหารมาให้ทั้งน้องๆเิ่นแล้วก็ซื้อต้นกล้วยเิ่นอยากให้เพินก็พากม่า2 0 0 0บาทดีเลยเนาะแต่ว่าส่วนไรนี่ทั้งวราว่าเน้นนักในการอยู่อาศัยอยากให้มันแข็งแหงเนาะเอ่าะ่นๆๆเนาะไก่อยากให้มันอันแข็งแห้งแล้วก็อยากให้มันว่าง่ายก็คือ อยากให้มันอ่ามีแข่งมีค้านอนก่อนมีเงินมีซานนอนก่อนนะได้แข่งไดค้าก่อนโดยโดยโดยนั่นแหละสำคัญชุดเลยเนาะแมนสำคัญก็คือเลื่อนทะเลไปหน้อยอ้่ะโอเคว่าน้อยกะโดยบผมมิยังหลายก็เพราะเพราะว่านี่แหละอยากให้น้องเพิ่นมี่บอลยู่อาศัยเพราะว่าทั้งน้องๆทั้งหาคนกขน่าสงสารหลายเนาะแมนแถ้าเกิดว่าบ่พ่อเฮากะคือสิเดินขอข้าวขอนามกินไปตลอดมันก็ แ่น <Man. S 2> สงสารกะเทา่าในเมื่อเฮาเข้ามาอันผมมาเห็นแล้วเนาะสวนเฮากะเป็นสายบุญจังสี่จังได๋จําเป็นแล้วบ่น้อยเนาะแ,แ,นแต่กะทางบ่น้อยกะถ้ามีจังได๋กะกะกระมีผู้อยากสนับสนุนซยกันยจะให้บ่น้อยอันยินดีเนาะบ่ยินดียินดีเออยินดีับเอามาพอได้ดชมทบสวยกันเนะานะาแม่นชมทบกันเพราะว่าทางน้องเพิ่นกชีวิตเพิ่นกหนักแฮงพอสมควรเนาะขาดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย คืบอบลานี่ยกำลังเมื่อ <Man. S 1> บ้านบ่ตอนนั้นเราเห็นเพิ่นเพื่ยังก็ไปข้อเขาบ่แม่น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 กำลังขับบ้านบ่แล้ว<ม>เขากะอันนี่แหละทำให้เห็นสภาพน้องๆเพิ่น<ม>กายอยู่แบบแล่นแค้นแห้งไปนอไ้องไอแม่เมืองมือกะอาดสีอดมือกินมือ,มอบอ่หรืออย,ย่างใดเนาะคนที่ผมมีพ่อมีแม่ยังประมาณนี้นะแม่นแม่นแม่นเนาะมันกะแต่ที่สำคัญเขาก็เห็ดส่วข้าว โซคารเกี่ยวกับเพื่อนเพิ่นเนาะเมือนน้ำปรได้ฮักเนาะทางน้องเพิ่นขึ้นไปเมือนนาบน้ำเพิ่นนนะโอ้บ่หน่อยที่แบบย่านย่านเองแปลว่าเวลาเพิ่นอาบน้ำขึ้นไปแน่นแนนโต๊ะลงหูบางคนขาหักแพนหักได้แน่นแน่นน้ำน้ำเองแมน แม่นแม่นพอมาหน่อยวสะทาทางอ้แก้วคนมาก่อนเนาะโดยเากลปอนันหน่อยไปถ่ายเบื้งบนไดเพิ่มเติมเนาะสบายพมันหักเนาะโอเคอ่สดีเบอลาเอะสบายดีเลยมาแล้ว่น้รงเ้ยทางอ้แก้วมาแล้วบ่โอ้ตมาแต่เศ้ายนฮอดเที่ยงเลยเนาะโต้งาฮอดปวดโค้งโม่แดงเลยเมื่อวานแดดเมื่อวานฝนจม ได้เต็ียมด้วยเน่มาใหาน้นาะงเดีไ๋ไหมกับกระถางสี<า>เดี๋ยวไปทั้งสีทั้งมาใส่เขาอ๋อตะเพียงเนาะสลับมาตอนนี้ทั้งน้องๆทั <c oughs> ้งนอ้องไปลุกไปตักน้ำน้องน้องี่น,อนอ้องโอ้จะเหิดเกิดเถโองอู้ไก่เนีเพี่น้องเนาะปวดโพอ๋อตักน้ำบ่อนี่อู้ยสมัยใส่ลายแท้เนี่ยน,นัน่นแหละว่าสีหาด้อยู่เฉพาะผวัดอ๋อน้องน้องเงี่ยงบ่น้องเงี่ยงอ่ะสบายดีสบายดี เต็มเลยเนาะบัหน่อยเนาะแม่เต็มเลยนี่สีหาเพิ่นไปยังอันนี้ปูเปอร์สิบหกได้ไหนเนาะเอาไปใส่หรือไปกินนี่ฮะไปใส่เนาะแค่น้ำใส่หรือน้ำยังเด้อเรียวบ่โอเพิ่นเข้าใจภาษาลาวเนาะแม่น้ำใส่น้ำใส่คือที่บัหน่อยท่ามเพิ่นบริตอปเพิ่นบุคคลภาษาเนาะ เอ้ามีแต่บอยาเดียองยูแล้วก็บอย่าเี่พอได้พอเปภาษาอเปภาษาออดเลย้อันคือทางบาทเท่านี้เล็กหน่อยสำเนาหามาไได้บ่อหน่อยเป็นบ่หามปลไทั้งคนอ้อหาได้สบายอนนูนอีกโอ้รับคงครับ nàng nương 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 nghe nương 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 cháu nương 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 ทำำมามาลางมุงอลงสวนลังบวงลัางน่วงี่นี่ตัวนี้ฮักเนาะปสีตะปูอยู่ปูสีมาณปูนี่แะงปมาดอยู่กอไวไรแก้วไตอกอันนี้ฮโอ้ยเสียดแห้งเลยาจากเกบะไตอกแต่เห็นลกโยลดตัวนี้ละนี่ก็ย่างอยู่ดิย่านอยู่ดินแหละเขาตอกใส่ําไม ตัใหม่แล้วว de ่าบ่อโบาณนี่เขาทไไนเขาเปลี่ยนไปแลทั้งนี้สเราคุดีเลยนะมีประโยชน์ดีเลาะเงม่แก้วอันม่เสร็จรกมาแล้วเสร็จมีประโยชน์ลายเนาะจับกานเลยบ่หนิเข้ากข้ากอนบาสัญญาเห็ดน้ำบ่หรือบ่เห็ดน้ำกันแล้วเดี๋ยวสนเดียวดอก ไม่ประโยชน์หลายบางคนก็ไปดังไฟเนาะแต่ว่าบัวดังไฟไว้เห็ดมือนี่แหละมัอยกับบดังไฟแม่แม่ตัวมักระดุ๊กสกัปั้นเนยสัด่นสกัปั้นนี่ได้เดขาดมันทักก็ได้ไม่แม่มันหายแกะตัวจะแซวตัวได้ไหมจะมาตังมันรู้ไหมเจออตั้งตัวนี่ตัง้งตังวตังตัอย่าบันเออตัวนี้แม่ตัวจื๊บตัวน้าเด็พ่อวะตัวพ่อตัวแม่ลูกลูกนี่เจ้าอันลูก พ่อกับแม่แล้วก็ลูกต้อตีมาตอกลูกอ่อยไตอกกระล้คือลูกเพิ่นกระว่าแมนแมนลูกล้านเพิ่นเนาะเพิ่นได้เพิ่นเดอน,นอต้น,น,น,นแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่อยู่แหละกระสุดส้มเพิ่นขาดมันอตอกจะพูจจกดองอ้ายพือมากหงไรอันอยู่ไรอันอยู่่นนัอะไรใช่แก้วกะคือว่าพิเศษพี่น้องเนาะมีน้ำใจถึงงามรวยเรือทั้ำขบัวน้องตุ้ย

đi ti vẹt lại đây kai lắp kai lắp kai lắp kai siêu thị này chọn tuyết kục nha tự ăn đâu. nha lắm nào lắm nào ngã nha lắm nha lắm nha Lấy nha lắm nha lắm nha ดำมันนะดำครับแล้ตีตีที่ออกเดี๋ยวงเงออกแล้วีได้กรชอกแล้วชอกแล้วอกขอตีออกขอตีออกใจเย็นใจใจเย็นคือนำหลกไปเอ้ยักแ้ักแ้ไอแกบ้นนี้ นั่นเลยบ่ได้บ่ตีง่ายไปดูตีเบื้องนี่ลองดูเออลองเบื้องนี่ลองเบื้องตียู่จับเบื้องนี้บ่ะนี่เออตีตะน้อยเหรอเข็มเหลี่ยมเห็นลองบนก้อนพี่น้องบ้าเส้นหนาหูยุบแต่ว่าลองลองพิสูจน์บนก้อนว่าสียด้บ่เออนั่นนั่นแหละวเอได้ออกแล้วแก้วเลย โอเคไอ้สเตก็กโอ้นี่หักแล้ววะเนี่ยยังคือเก่าว่นนนแนนะมแม่แก้วดอกมันแหลนดิเนาะมันแตกแหลนนะแก้วเนาะอยู่ไว้เล<อ>่ตะปูแหลนเฮ้ยเช่าเช่าเช่าไอ้เช่าพ่อพอหักเลยหักเลยไอแก้วหักเลยหักเป็นบ่อเอาเขียวหัก มันหายข้รถเพราะว่าอันยันดัมคอนตี้ฮะบงถักเลยเพราะว่าหน่วยไปหน่วยมาอยู่เนาะ บังคับอลวบ้าหน่อยคือ<ฮ>สิแลลวไหวอยู่แบนอ้าเอ้าบังสิบอกวิธีในแกวนี่นี่นี่่บังไ่ให้ดสักกรดนี่จจะปุ๊บเนี่ยตีใหม่ใหม่เเนี่ฮะเหตุหรอเหหรอเอะเห็ดหรอฮะฮะฮะาเจออ้าอยากให้มันออกเลยกระได้นี่เฮตดสินี่หาเห้ดหรอฮะ เนาะเขาตีก็ออนเลน้อยเนาะอย่ามันหักหักหักสิหักกลนบ้านนี้แต่สีให้แก้วกินเทาขึ้หนักก่อนเดี๋ยวตะพูดท้งออไปิบอแก้วทางทีดเขาใจยังเห็ดบกินตัดตัดมันไหวเป็นยังไปเห็ดยูงกระไรนะวะไปหยไปรือว่าบรก่อน โยกหมแล้แดดโทางนี้กระล่งอันผลิตอยู่เนะาะผลิตตำมะุ่งอยู่พียงไยโอ้เสียวเด้บันไดนี่เนาะปอบกิชมน้อยไอ้แท้นี่บอ้อู้ยเออขาดบริเวณปกผินี่ใช่ใหม่แต่บกผิกสวนเ้าเองบอลมๆมันห่อนเหมือนกันเนาะหนาว nong, nong nhang gõ, cụm là, nong, nong mồi, đấy, già chắc bì là, 10 bì, ô, sai 10 nong rồi, ta may nhụ, sai nong, nong bò là, bò là, sai nhụm bò là, thom, đấy, luôn, cô luôn, sai nhụm bò là cái gì, tham nong mồi, thằng nhầm nhầm, lá xếp nong bò là, ừ, mẹ, nó bị ủi toàn บาดในทางน้องๆเพิ่งจะตำหมูหุงเป็นทีเรียบร้อยแล้วไปทนอไรบาดในเนาะทำไมตู้นี่คืหนังแมวอันนี้คับอะไรไอ้ยังเนี่ยเมนูยังเนี่ยอ๋อตู้แกงนกระมัตำหมูหุงเนาะน้องเงียงเลี่ยอืมน้องเนียงน้องเงียงเพิ่มไก่เพิ่มมากมากขึ้นมากขึ้นมาเออนี่คือสถานที่เรากินอยู่รถไทยเลยกิดดีเสิร์ฟบุหรี่เนาะ ห่อนนี่กะทิเนาะใบผัก้าผ่ายางมโปกไว้หนอยห่อนห่อนห่อนเอาเนแก้วเอาเลยเอาเลยกินข้าหลังจากในแก้วกินเ้าแล้วเราก็สีใจกี่ขนได้ตอไปนอนเลย้ตํำหนิฮะน้องมุยบตนน้มุยตำเหอมรสบกลุ่ม บบอยมาสิเอาหายลูกปิ้งใจนะใจปิ tai, ่งใจทางดอกแก้วติดเป็นได้แหละสามารถกิน huh. ข้าวผัดเกี๊ยงนะมันจับเดินทางมาประมาณสามสัมโมงก็จะเก้าโมงกว่าอ่างตอนเสียงพอดีนะเนาะสิบโมงสิบโมงนะสิบเอ็ดโมงสองโมงพอดีพอครับเนาะสองสัมโมงฮอดอัมโมงมาหองอันนี้ก็คือเครื่องไม้เครื่องมือเพันธุ์ที่มาเนาะทางไอ้แก้วเพิ่น Nè, bây giờ mình đây mẹ mình đây Rút mình đây nó Mình thấy hãy Thằng ở kia ở nó phải đoàn kinh, kinh nam còn, còn hết, à, Các bờ nhà phải <laughs> đoàn Hết bên đây San cả hắc rồi đó <laughs> Để, mà vẫn tỏ โออซานเนกันตัวนี้คำไหวกับบมีตัวนี้ขำไหวก็ววเล็ร้อยไปเลยลงแดดแหงเมือนนี่าเซลวอะเต็ม,มไวไปเลยเนาะตอ้อนแดดแล้วไปเลยบนเนาะเขาบอนกันกับบัวอะไรก็บบสบายเหมือนี่ก็โอ้ตองอมื่อแล้วบสบายมันนี่นนหุมห่มพุ่มไปเลยซเมื่อยเพราะว่ามันแดดนเหมือนนี่เนาะฝนก็เมยกรยเบิดเบือนขีตุม้ม เลยกระบุดีเดี๋เอ้ยกษตรว่าจังไรห่อนย่างฝ่าอย่างฝนเนาะเออกระบุตีแหละเป็นแบบนี้ย่ำแดดกับว่าแดดย่ำห่อนกับว่าห่อนย่ำน้ำกับว่าน้ำย่ำฝนกับว่าฝนเป็นแบบคนเอาเนาะตีทุกอย่างเลยแต่จริงแล้วมันเหตุธรรมชาติถูกต้องแล้วพี่นแบบเนาะคือย่ำฝนนี่กับฝลระปุกเป่นแบบเนาะอ่าบัวฉปลูกเข่าปลูกนั่นปลูกนี่ได้ดําห้ดํานาพี่นแบบเนาะเพป่นเกษตรถือเลยแต่ว่าคนเฮานี่แบบมันจิตใจคือว่าละปากเนาะป็นแบงเนาะอ่าอย่างว่าจย่างใดแล้วว่าเออ อยากเห็ดไดแท้จริงการทำศาติมา,มาถูกต้องบุดกูแนวแล้ยามแรกนี่เขาก็แบบห้างทอกห,าง,หางเงินหาคัามเนาะไปมาสะดวกไปหน่อยเนาะเออเฮ็ดน,นั่นเฮ็ดน,นี่แหละยามแรกนี่ก็ได้คือยามฝนเขาก็ปลูกเขาา้าเฮ็ดหน้าไปหน่อยเนะาะทการรมชาสาตร์คนบอกมาให้ครบสุดแล้วไปหน่อย <laughs> จะเชียวยังไง อ่ะสับพี่น้องเนาะก็ให้ทางไอ้แก้วกินเขากินน้ำก่อนบปันไอ้แก้วทางบ่อน้อยกับสิขอตอนลาพ่อแม่พี่น้องกันไปก่อนพี่น้องเนาะอ่าจะได้ก็ขอขอบคุณคนทักมาอย่างจะดีเบอร์สุขสุขุขนและเอฟซนะีพร้อมเนาะแต่เมื่อนี้กะที่สำคัญกนะขอบใจทางบ่อกแก้พวกพร้อมไอ้แก้วพร้อมเมือนกะเปิ่นก,ก็มาทุกคลิปเลยเนานะทุกมื่อเลยอ่ามากับบลาเพินพ่นมาอ่ามาซอยเพิ่นเนาะเออมาเอารถไถแก้เครื่องแก้ของพี่น้องมาให้ ทางครอบครัวน้องตุ้ยเพิ่นพี่น้องเนาะเอออะไรก็ขอบใจหลายๆลายสุขสุขคนนั่นแหละพี่น้องเนาะโอเคสับพีนพพ่น้องพบอๆกันอีพีิน้าสละอีพินี้ขากล่าวกำว่าส,สบายดีพี่น้องสบายดี